เช้าแล้วเหรอเนี่ย เกลียดไปทำงานจังเลยอ่ะ เป็นปุ๊กปิ๊กดีๆเนาะไม่ต้องทำงานแหละ อะ
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊นี่หว่า เฮ้ย
นายเอิมฉันอยู่นี่นายเอิ
เจ๊เจ๊ เจ๊
ม
เจ๊กินอาหารปุ๊กปิ๊กทำไมอ่ะ เจ๊
นายเอิมไม่ได้ยินฉันเหรอ
แปลกๆ
นายเอิมฉันอยู่นี่นายเอิมเออฉันอยู่นี่
เอ้าปุ๊กปิ๊กน่าจะขู่ทำไมเนี่ย
ฉันอยู่นี่ฉันสลับร่างกับหมาเหรอทำไงอ่ะร้านฉันก็ต้องดูแลฉันเป็นหมาไม่นะไม่อยากบอกว่าเป็นเลยไม่
เจ๊เป็นไรเนี่ย เอ้า อะไร งั้นผมไปทำงานก่อนนะโชคดีนะเจ๊ โอ้แปลกทั้งหมาทั้งคนปกติก็แปลกอยู่แล้วไม่คิดว่าปุ๊กปิ๊กจะเอาเขาด้วย โอ้ย
ไม่ได้เอาเป็นไหม ไม่ได้เอาเป็นต้นไม้ช่วยด้วย
เนี่ย ครับ มองไงลุง ช่วงเนี้ยมีคนมาขโมยอาหารนะเอิมนะรู้ป่ะ ไม่รู้อ่ะลุงผมเพิ่งมาถึงเลยอ่ะมีโจรด้วยอ่ะลุง ใช่ระวังเอาไว้นะเว้ยกระดูกไก่อะฉันวางเอาไว้บนโต๊ะอยู่ๆมันก็หายไปอ่ะเอิม เหรอครับ ขนาดกระดูกไก่ได้นะลุง ใช่ ไม่รู้หมาหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยแต่หมาบ้านเรามันไม่ค่อยมีนะลุงมันก็มีแค่บ้านเจนะลุง
ไก่ทอดฉันก็หายเหมือนกันน่ะ ฉันแช่ไว้ในตู้เย็นแล้ว
เฮ้ย แช่ตู้เย็นก็หายเหรอป้า
ใช่ มันหายไปจากตู้เย็นนะ
เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่หมาแล้วนะป้าถ้ามันขโมยได้นะมันเปิดตู้เย็นได้มันต้องเป็นคนนี่ป้า คือ ฉันน่ะเห็นผู้หญิงรองเท้าชมพูชมพูฉันไม่อยากคิดว่าเป็นเจ๊นะแต่ฉันเห็นเขาเดินสี่ขาด้วยอ่ะแล้วเขาก็แย่งอาหารจากเจ้าตูบของฉันไปน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย ผมว่าไม่น่าใช่นะ เอ๊ เฮ้ยจริงด้วยเจ๊แย่งอาหารปุ๊กปิ๊กกินนี่หว่า
อ๋อทำไงดีอ่ะหรือว่าฉันเป็นหมาเนี่ยโอ้โห วิสัยทัศน์ไม่ดีด้วยไหนลองไปดูกระจกสิฉันเป็นหมาจริงหรือเปล่า ฮึบเออ เออฉันสลับร่างกับปุ๊กปิ๊กจริงๆด้วย เราจะกลับคืนร่างเดิมยังไงเนี่ยฉันแค่พูดเล่นๆ เออฉันยอมทำงานก็ได้ โห บ้านเมืองดูใหญ่ไปเลยอ่ะ โอ้ กลิ่นไฟไหม้นี่นะฉันได้กลิ่นจากทางนี้ อืมเป็นหมานี่มันจมูกดีจริงๆ ไฟไหม้ไฟไหม้คุณลุงไฟไหม้
โอ้ยเสียงอะไรวะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟลามแล้วไฟลามแล้วไฟลาม
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้ยฉันจุดเตาแก๊สไว้อะลืมเว้ยเผลอไปหลับมา ขอบคุณนะเจ้าหมาถ้าไม่ได้เจ้าแล้วก็นะฉันคงไม่มีบ้านนอนแล้วล่ะ เอา
โอ้ย เกือบไปแล้วนะคุณลุงโห
นี่ของรางวัลตอบแทนนะอาหารหมาเอาไป
กลัวลามไปบ้านฉันนะสิ ฮะ โอ้ยอาหารหมาอะไรเนี่ยไม่น่ากินเลย
โอ้ยขอบคุณนะเจ้าตูบเอ้ยนี่ปุ๊กปิ๊กนี่นะขอบคุณนะโอ้ยถ้าไม่ได้เจ้าหมาแล้วฉันแย่แน่ๆนอนต่อแล้วกันนะเจอกันปุ๊กปิ๊ก
โอ้ เฮ้ย นึกว่าจะได้สร้อยทองซะหน่อย
โอ้ โอ้โอ้ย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 เหนื่อยชะมัดร้อนก็ร้อน เข้าใจแล้วทำไมปุ๊กปิ๊กถึงชอบแลบลิ้นตลอดเวลา ร้อนชะมัดเลย ตรงนั้นมีน้ำนี่ อยากกินน้ำจัง อ้ายสดชื่น
เฮ้ย แก ไอหมาตัวนั้นนี่หว่าพวก ฉันจำได้เว้ยวันนั้นน่ะฉันเตะมันวิ่งหางจุกโตนเลยพวก <laughs> ไอตัวนั้นเลยพวก
ฮะ
เฮ้ยดูมันดิดูมันโอ้ยมันไส้เว้ยอยากเตะหมาอีกรอบว่ะ
พวกแกเคยเตะหมาฉันเหรอฮะ
โอ้ยอยากเตะอีกรอบเลยไม่ไงเฮ้ยหมา เตะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยทำไมมาขู่วะพวก
นี่พวกแกเตะหมาฉันเหรอฮะ
ว้า เฮ้ยเจ๊คิดยังไงไปขโมยกระดูกไก่บ้านป้าเขาอะเจ๊ไปขโมยอาหารหมาของคุณลุงคนนั้นอีกอะโอ้โหไม่ดีเลยใช่ไหมคุณตำรวจ ใช่ทำไมเจ๊ถึงทำอย่างนี้ล่ะ ฮะชาวบ้านเขาร้องเรียนกันเยอะมากเลยครับ 2-3 วันมาเนี่ยนะโอ้โหจะให้ปล่อยไปได้ยังไงล่ะใช่ไหมคุณเอิม ใช่ครับปล่อยอยู่ในคุกไปนี่แหละฮะคุณตำรวจฝากคุณตำรวจด้วยนะฮะผมไปก่อนนะฮะ เฮ้ยอย่าทำงี้กับเจ๊ไม่ดีเลย เฮ้ย เจ๊เบาๆหน่อยเดี๋ยวคนข้างๆเขาว่าเอานะ เฮ้ยอย่าหอนสิเจ๊ โอ้ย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 ถ้าหอนแบบนี้ต่อไปเนี่ยสถานีตำรวจอยู่ไม่เป็นสุขแน่เลยแบบนี้ปล่อยไปดีกว่าไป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 ออกไปออกไปโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ตรงนี้เป็นแบบนี้ เฮ้ย เอ้า
อุ๊ย
ปุ๊กปิ๊ก
คุณหมอ
ปุ๊กปิ๊กเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะตรงนี้มันโรงพยาบาลมานี่มานี่ตามหมอมา
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ ที่เนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลห้ามหมาเข้านะปุ๊กปิ๊ก มา
อุ้ยอย่างน้อยเป็นหมาก็ได้ไปเดินเล่นนะ
เดี๋ยวฉันจะพาไปเดินเล่น
คุณหมอคะ คุณหมอ
ปุ๊กปิ๊กเดินตรงนี้ให้สนุกเลยนะเต็มที่เลย
อุ้ยอยู่ๆก็มวนท้องแฮะไม่ได้นะฉันอยู่กับคุณหมออยู่ อุ้ย
ปุ๊กปิ๊กเป็นอะไร อ๋อ ปุ๊กปิ๊กปวดอื้อๆเหรอ อ่ะตรงนี้เลยเดี๋ยวเก็บให้ เฮ้เจ๊หายไปไหนนะทำไมไม่ดูแลปุ๊กปิ๊กเลย
เฮ้ย ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เราจะมาอื้อต่อหน้าคุณหมอไม่ได้ไม่ได้
อึเลยอึเลยปุ๊กปิ๊ก
ไม่ได้ไม่ได้
อึเลย
ยังไงก็ไม่ได้ แต่มันไม่ไหวแล้วอะ สัญชาตญาณมันมาแล้วอะ ตรงนี้เลยแล้วกัน
สุภาพดีนะเนี่ยปุ๊กปิ๊กเนี่ยเจ๊เขาก็เลี้ยงดีเหมือนกันนะ ฮะ เจ๊เหรอครับ
ลงตูด เฮ้ยฉันพูดได้แล้วเหรอ
โล่งตูดด้วย
ฮะ
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่อยากเป็นปุ๊กปิ๊กแล้ว <laughs>